อ๋อผมนพดล กลินทรากุล เป็น MD ของบริษัทโปรเทน อัลลายแอนซ์ ซึ่งทำชิ้นส่วนรถยนต์เหล็กขึ้นรูปแล้วก็งาน Assembly ส่งให้ผู้ประกอบการทั้ง First Tier และ Second Tier เรากำลังหาวิธีในการลดต้นทุนเรื่องหลาย ๆ เรื่องของบริษัทเพื่อให้แข่งขันได้ ปัญหาที่พบก็คือเรื่องของการมีสต็อกมากเกินไป แล้วก็บางครั้งมีการใช้ทรัพยากรบุคคลเยอะเกินความจำเป็น อ๋อก็เรื่องสต็อกก็ได้เข้ามาไล่เรื่อง process เรื่องอะไรเพื่อปรับลดจำนวนสต็อกให้เหมาะสม ส่วนทางด้านของจำนวนคน ก็ได้มีการปรับ balance time เพื่อลดจำนวนคนในการทำงานให้น้อยลงครับ
กิจกรรมที่ 1 ลดต้นทุนสินค้าคงคลังประเภทวัตถุดิบและงานระหว่างผลิต WIP โดยการปรับเปลี่ยนนโยบายการจัดซื้อเหล็ก การทำสัญญาซื้อขายล่วงหน้าในรูปแบบของ Bucket Order ทำให้สามารถทยอยสั่งวัตถุดิบเข้าโรงงานได้ ส่งผลให้มีต้นทุนการถือครองวัตถุดิบลดลง กิจกรรมที่ 2 การลดต้นทุนการถือครองสินค้าคงคลัง ด้วยการจัดสมดุลการผลิต ในกระบวนการผลิตชิ้นงานจะต้องอาศัยการเชื่อมงานเข้าด้วยกัน ซึ่งสามารถพัฒนากระบวนการทำงานให้พนักงาน1คน สามารถควบคุมหุ่นเชื่อมชิ้นงานได้หลาย ๆ ตัว เพื่อลดต้นทุนในการดำเนินการ ค่าแรง และต้นทุนการถือครองสินค้าคงคลัง ในส่วนของวัตถุดิบและงานระหว่างผลิต
ผมว่าโครงการนี้ก็มีประโยชน์กับผู้ประกอบการในเรื่องของการที่จะได้ทำเรื่องราวต่างๆ ให้อยู่ในต้นทุนที่เหมาะสมและสามารถแข่งขันได้ ก็อยากเชิญชวนบริษัทต่างๆ ถ้ามีจังหวะและโอกาสก็ให้เข้ามาร่วมโครงการเพื่อพัฒนาต่อไป